อะไรไม่มี
ใช่เครื่องเครื่องโอเคอยู่ ติดแก๊สก็ได้ประหยัดนะผมผมไม่ซีเรียส
ประหยัดค่ะ
ไม่ซีถ้าเป็นผมไม่ซีเรียสเรื่องใส่เครื่องแก๊ส
เออ
เพราะว่า มันประหยัดขึ้น
แล้วแล้วมันเป็นอัตโนมัติโดยที่ไม่ต้องคุณไม่ต้องไปกดปรับกดอะไรอันเนี้ยอัตโนมัติเลย
เป็น อะไรนะยี่ห้ออะไรนะ
Energy Reform
Energy Reform เขาเขามาตรฐานอยู่แล้วเนาะเสียงเงียบมากเลยครับ
ครับตอนนั้นน่ะรู้สึกจะสามหมื่นสี่หมื่นเลยนะ
ครับใช่ครับถ้าติดใหม่แพง
แต่ที่ร้านน่ะไม่แพงแต่ว่าฉันกลัวว่าลูกสาวขับมาจะไม่ปลอดภัยไง
ครับผม อันนี้เป็นโตโยต้าวีอ๊อสรุ่น ตัวเจ
ได้
เป็นเครื่องเดินนิ่มอยู่ครับแอร์เย็นเฉียบเนาะ
อืม ค่ะ
แอร์เย็นเฉียบเลย
แอร์เย็นแอร์เย็นค่ะ
แอร์เย็นครับสภาพรถไม่มีเฉี่ยวชน นี่จะขูดขูดขีดขีดนิดหน่อยตาม
ที่เดียวเดี๋ยวเดี๋ยวฉันพาไปดูเดี๋ยวไม่ฉันเลยนี่
อ่าอ่าครับคุณ
เนี่ยฉันขูดฉันถอยเองอ่ะ
อาจารย์พามาดูเองเลย
ใช่นี่ไงนี่ไงเนี่ย ฉันถอยก็ไอ้ประตูบ้านฉันเห็นไหมมันมีเสาไฟฟ้าอยู่น่ะ
อ๋อ ครับ
นั่นแหละเนี่ยน่ะ
ชนนิดนึง
นิดนึงอันเนี้ยตรงเนี้ยตรงเนี้ย
อ่าครับผม
นอกนั้นไม่มีรอยอะไรเลย
ครับ นี่ใครไปขีดอะไรเนี่ย
ไม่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 มีขีด
อืมสวย โอเค ยางก็ ยังได้อยู่
ไม่รู้น่าจะได้นะยาง ก็ยังคิดอยู่ว่าจะเปลี่ยน แต่ฉันเปลี่ยนไอ้นี่มาแล้วด้วยนะรู้ป่ะเนี่ย
อืม ครับ
ถ้าใครซื้อไปโชคดีเลยฉันเปลี่ยนปั๊มติ๊กมาตั้งสามพันกว่าบาท
ตัวไหน อ๋อปั๊มติ๊กเปลี่ยนใหม่แล้ว
ใช่ปั๊มติ๊กไอ้ที่มันอยู่ในถังน้ำมันน่ะนะ
ครับผม
นั่นแหละฉันเปลี่ยนใหม่ อะไรก็ยังอยู่เลยแล้วก็ไอ้นั่นฉันก็เปลี่ยนใหม่มานะ
ตัวไหนฮะ
ไอ้หัวคอมพิวเตอร์ที่มันอ่านผสมของเหลวอ่ะ ฉันเปลี่ยนมาสองพันกว่านะ
อ๋อ อืมอืมอืม
ไอ้หัวคอมพิวเตอร์อ่ะเห็นไหมตอนที่มันลุยน้ำจัดอ่ะช่างเขาบอกฉันว่าถ้าเกิดไม่เปลี่ยนฉันก็เลยเปลี่ยน
ครับผม
หัวคอมพิวเตอร์ที่มันอ่านผสมของเหลวอ่ะ
ช่างเขาให้เปลี่ยนใช่ไหม
ช่างเขาแนะนำ ฉันก็เลยอ่ะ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  เรียกว่าเปลี่ยนปั๊มติ๊กกับไอ้นั่นน่ะตกตกเป็นหมื่นเลยนะทั้งค่าแรงค่าอะไรด้วยอ่ะ
ครับ
ตอนที่น้ำท่วมใหญ่ที่ของเราอ่ะ
อืมแต่เราไม่ได้ท่วมเนาะ
ที่บ้านไม่ท่วมแต่หน้าบ้านน่ะหน้าบ้านน้ำเยอะอยู่นะ
หน้าบ้านอ๋อฝนตกเฉย
ไม่ตอนฝนตกที่น้ำมันขังอะน่ะ
ๆอ๋อครับนิดนึงนิดนึงไม่เป็นไรเพราะเพราะไอ้ตัวนี้ไม่เป็นไรครับ
ไม่มันไม่เป็นไรแต่ฉันบอกว่าฉันต้องเปลี่ยนมาไอ้ช่วงนั้นแหละ
แค่ ครับ ฟังได้อยู่เสียงเงียบมาก แต่ป้ายนี่
ป้ายไม่เคยเปลี่ยน
ป้ายนี้ได้ให้หวยไปแล้วใช่ไหม
โอ้โหหลายงวดเลยอ่ะ
ให้โชคมาแล้วครับ
ก็ไอ้ตา ไอ้ตาเลยนะ